นี่คุ้มไหวไหม ไม่ไหว เออถ้าไหวก็ขึ้น
สวัสดีครับ PAi SGM ครับผม น้ำตกหมอแปงยินดีต้อนรับครับ ตอนนี้ฝนตกมาแล้วครับ ก็มาชมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะตอนนี้ตกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วครับผม น้ำตกหมอแปงยินดีต้อนรับทุกท่านนะวันนี้ไม่มีคนครับเพราะว่าอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับเรามาก็มาเที่ยวกันเนาะมาชมชมบรรยากาศฝนตกนะปรอยๆนะน้ำตกหมอแปงครับผม ได้ขยะด้วยฮะ จะเก็บขยะลงถังก่อนเนาะ คนก็ ยังไม่มีฮะไม่น่าจะถึงสิบคนนะมาถึงนี่ฝนก็เริ่มปรอยๆแล้วครับ ก็ มาชมน้ำตกหมอแปงในวันที่ไม่มีคนแล้วกัน <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนตกพายุเข้านะครับผม ก็ เก็บขยะเรียบร้อยนะก็เดินลงไปดูข้างล่างหน่อย ตามสภาพนะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดนะก็แต่ก็ยังมีขยะหลงเหลืออยู่นะ น้ำตกหมอแปงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ก็มาด้วย อยากให้มันตกครับเพราะว่าหมอกควันมันเริ่มจะ บัง หน้า หน้าตาแล้วครับผมก็เข้ามา ชมน้ำตกหมอแปงครับผม ในวันที่ฝนตกปล่อยๆแล้วก็มาชมบรรยากาศโอ้สุดคลาสสิกเลยฮะ โรแมนติกมากเลยครับเดี๋ยวผมเดินไปพักตรงนี้แล้วกันหลบฝนนิดนึง <laughs> ก็รอเดี๋ยวเดินลงไปชั้นหนึ่งนะ วันก่อนมีนักท่องเที่ยวตกนะตกลงไปนะครับก็ได้ใช้เชือกเกี่ยวตัวขึ้นมาเนาะ ก็ตรงที่มันเป็นอันตรายนะครับห้ามลงเขาก็ยังไปอยู่เป็นวัยรุ่นนะ วัยรุ่นชาวเยอรมันนะตกลงไปก็ได้รับการช่วยเหลือนะเราเห็นก็เข้าไปช่วยนะ ก็เขามาเที่ยวบ้านเราเนาะ ทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นนะก็เขามาก็ ควรได้รับความปลอดภัยนะอ่าผมไม่หลบฝนตรงนี้ <laughs> หลบฝนตรงนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บอ่าหลบฝนตรงนี้ โอ้ยเห็นไหมอันนี้ดอกบัวตองครับ อันนี้ดอกอันนี้เป็นดอกบัวตองนะครับเห็นไหมฮะ เกสรมันก็จะหลุดร่วงลงนะดอกบัวตองนะครับเกสรก็จะหลุดร่วงลง ไว้เป็นเม็ดแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นต้นใหม่ก็จะบานช่วงพฤศจิกายนนะ ปลายแม่ฮ่องสอนนะก็ที่ดูดอกบัวตองสวยๆก็ตรงที่ขุนยวมเนาะ ขุนยวมนะครับอันนี้ห้ามลงนะอันตรายเห็นไหม for the danger นี่ชั้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมเก็บของตรงนี้แล้วก็ผมเดินลงไปดูนะ ถ้ามันหนาวมากเราก็ไม่เล่นนะน้ำก็ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆฮะบรรยากาศใช้ได้เลยฮะดูสิครับโอ้โห ว้าว เดินลงมาชั้นหนึ่งนะตรงนี้อันตรายนะห้ามลงนะถ้าลงไปก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวตกลงไปนี้ เรียบร้อยเลยนะวันก่อนมีคนตกตรงนี้นะ ตกเก็ตตรงนี้ตรงเขียนว่าอันตรายเนี่ยนะเห็นไหม ตกลงไปนะอันตรายดัน danger นะไหลลงไปข้างล่างขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวตกลงไปหัวกระแทกพื้นนี้เสียชีวิตได้นะ โอ้ฝนมาเยอะแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าหลบฝนนะ แป๊บนึงหลบฝนก่อน ก็มาเที่ยวมาชื่นชมบรรยากาศนะบรรยากาศของ น้ำตกหมอแปงนะช่วงนี้เราก็หลบฝนอยู่นะ ยังไม่ได้ลองเล่นเล่นน้ำมันลื่นนะก็นั่งพักผ่อนชมบรรยากาศกันไปนะครับ